สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงโน้ตบุ๊กกันบ้าง หลังจาก 2-3 เดือนก่อนนะครับ ทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัวโน้ตบุ๊กรุ่น RedmiBook 13 นิ้ว 14 แล้วก็ 16 นิ้ว 3 ขนาดใช่ไหมครับ โดยที่ใช้สเปคเป็น AMD Ryzen 4000 ไป คราวนี้นะครับผมจะมาพูดถึง RedmiBook Air 13 นิ้วกันบ้าง ตัวนี้นะครับใช้ CPU เป็น Intel ด้วย Gen 10 ตัวล่าสุด และมาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดสูงสุดถึง 2.5K 2560 x 1600 ตัวนี้เป็นสัดส่วน 16:10 นะครับ ขอบสีหน้าจอ 100%เลย คือสีคมชัดเห็นยังไงคือเห็นอย่างนั้นเลยจออื่น sRGB สว่าง
Okay.
300 นิตด้วย เดี๋ยวผมมาพูดถึงสเปคเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวนี้ CPU ให้มาเป็น Intel Core i5 10210Y 4 Core 8 Thread นะครับ ตัวนี้แรมมี 2 ขนาดมี8 GB กับ 16 GB ส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับไม่ใช้เราใช้เป็น SSD นะครับ ตัวใหม่ 512 GB ส่วนหน้าจอ display ตัวนี้เป็น 13.3 นิ้วนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 ตัวน้ำหนักตัวโน้ตบุ๊กนี้นะครับเป็น 1.05 กิโลกรัม มี Windows 10 แล้วก็ Office Home ด้วย ทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ
Okay.
ตัวเครื่องจะมี USB Type C แบบ PD 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องหูฟัง 3.5 แถมมาอีก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวนี้ชาร์จไฟในตัวเครื่องผ่าน USB Type C แน่นอน เพิ่มอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับมีขนาดเล็กด้วยพกพาสะดวกจ่ายไฟอยู่ที่ 65 วัตต์เลย และหากใช้ USB Type A นะครับ อาจจะต้องซื้อฮับหรือตัวแปลงนะครับ มาเสียบแฟลชไดรฟ์อีกทีหนึ่ง ในส่วนดีไซน์ตัวเครื่องนะครับของ RedmiBook Air 13 จะออกมาดีไซน์มินิมอลนะครับ เรียบง่ายตัวสีน้ำเงิน วัตถุเป็นคีย์บอร์ดโลหะ ไม่มีnumpad นะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบบางเพียง 12.99 มิลลิเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าดีไซน์ออกแบบมาเหมาะแก่การพกพาจริงๆนะครับ ทั้งน้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเครื่องบางเฉียบ แต่ก็ยังมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงที่เครื่องอ่ะมันไม่มีกล้อง web camera มาให้ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาซ่อนในคีย์บอร์ดหรือเปล่านะครับ และที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถึงโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็น RedmiBook Air 13 นะครับ ที่ใช้ CPU รหัส Y ที่มี TPD นะครับ แค่ 7 วัตต์นะครับ แต่ทาง Xiaomi นะครับก็ใจป้ำให้พัดลมเป็น heat pipe มาด้วย หมดห่วงเรื่องการระบายความร้อนไปเลยนะครับสำหรับราคาที่วางจำหน่ายตอนนี้นะครับ ที่ประเทศจีนจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ มี i5 10210Y RAM 8 SSD 512 GB ราคาอยู่ที่ 4,899 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 21,900 บาท ส่วนสเปคที่ 2 นะครับ i5 10210Y อันนี้ RAM 16 GB SSD 512 ราคาอยู่ที่ 5,199 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 23,300 บาท น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่หน้าจอความละเอียด 2K แล้วก็มีค่าสีที่ตรง ราคา 20,000 ต้นๆ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าทาง Xiaomi นะครับได้นำรุ่นนี้มาขายในประเทศไทย ในราวๆราคาประมาณนี้นะครับ คงจะขายดีเทน้ำเทท่าแน่นอน และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ